ผมจะมาชวนคุยเรื่องของ Widow นะครับ ซึ่งเรื่อง Widow เนี้ยมันมีคนทำคลิปออกมาเหมือนกันก็คือของโค้ชมิวนะครับ ของโค้ชมิวเนี่ยผมไปดูมาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปความให้ฟังเลยนะ แล้วก็ผมอยากจะมาพูดถึงคอมเมนต์ เพราะว่าจริงๆคอมเมนต์เท่าที่ผมลองอ่านมีคอมเมนต์ที่น่าสนใจเยอะพอสมควรนะครับ ผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อน patch ใหม่ออกมาบอกว่า Widow เนี่ยจะโดน nerf เรื่องของระยะการยิง จากเดิม เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบ เมตรนะครับ ระยะใกล้ลงนั่นเอง ที่สำคัญคือคุณจะโดน nerf damage ค่อนข้างหนักด้วย ของเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจะลดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เรื่อง damage fall off นะครับ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะวัดที่ระยะไกลที่สุด หนึ่งร้อย เมตร คุณยิงคนที่อยู่ระยะ หนึ่งร้อย เมตร damage ของคุณจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือมันโดนลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันเนี้ยบอกว่าลดเหลือ สี่สิบถึงหกสิบ เมตรสำหรับระยะ ตัว damage ก็ลดมากขึ้นด้วยจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ที่ระยะ หกสิบ เมตร Widowmaker จะยิงทำ damage ได้น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน สี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยมันจะค่อยๆลดนะครับ จน หกสิบ มันถึงจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามันอยู่ระยะ หกสิบ เมตรเป๊ะเลย Widow จะเหลือ damage เท่าไหร่ เราก็คิดเลขครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ damage แรงสุดแบบยิงตัวนะครับ ถ้ายิงหัวจะคูณ สองจุดห้า แปลว่า damage แรงสุดของ Widow เนี่ยคือ สามร้อย ต่อ หนึ่ง นัด แล้วถ้าระยะ หกสิบ เมตร damage สามร้อย จะหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารสองตรงๆเลย หรือคุณจะคูณจุดห้าก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสรุปได้ว่าตอนนี้ Widow จะไม่สามารถยิงตัวเลือด สองร้อย แบบนัดเดียวตายได้แล้วในระยะ ห้าสิบ เมตรเป็นต้นไปนะครับ อันนี้เราเทียบที่ระยะ หกสิบ เมตร เพื่อเห็นตัวเลขชัด ถ้าระยะ หกสิบ เมตร มันจะเหลือเลือด ห้าสิบสำหรับตัวเลือด สองร้อย พอ nerf มาอย่างเงี้ย คนก็อาจจะงงว่าระยะที่เป็นตัวเลขอ่ะ มันก็ลดลงดูเยอะนะ แต่ว่าในของ map จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นยังไง ก็เลยมีคนไปทำเวิร์กช็อปเพื่อทดสอบดูว่า Widow ระยะในแต่ละ map ที่ Widow ชอบเล่นกัน มันลดลงแบบชัดเจนหรือไม่อย่างไร แล้วผลจากการดูคลิปสั้นๆคลิปเนี้ยนะ มันเห็นได้ชัดเจนว่าในด่านที่เป็นด่านระยะไกล ซึ่งคนมักจะชอบเล่น Widow Ilios Ruins ใช่ไหม อันนี้ก็ Circuit Royal ใช่ไหม มีด่านอื่นอีก Watch Point Gibraltar บาง point point สามเป็นต้น หรือว่าเอ่อ Havana point สาม point หนึ่งอย่างเงี้ย Colosseo ตรงกลางอย่างเงี้ย มันเป็นด่านที่คนนิยมเล่น Widow มาก เพราะว่าระยะมันไกล แล้ว Widow เป็นตัวเดียวที่ระยะยิงอ่ะไกลพอที่จะยิงให้ตายในนัดเดียวได้ ทีนี้พอมาลองทดสอบดูแล้วปรากฏว่าลดมาเยอะมาก จนบอกได้เลยว่าคนไม่พอใจกันเยอะ แปลว่า Widow เนี่ยต้องยืนใกล้ขึ้นอย่างชัดเจน ระยะเดิมที่เคยยิงได้ไม่ได้แล้ว คุณยิงไป damage เหลือร้อยห้าสิบ ระยะเดิมของ Widow อ่ะคือ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร แต่ระยะใหม่ของ Widow คือ สี่สิบ ถึง หกสิบ เมตร คือระยะใหม่เนี่ยมากสุด หกสิบ เมตรเนี่ยมันยังไม่เท่ากับระยะเก่าของเดิมของต่ำเลยนะ คือ เจ็ดสิบ เมตร มันกลายเป็นว่า damage คุณเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หกสิบ เมตรเป็นต้นไปเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันคือระยะเก่าแบบ เจ็ดสิบ เมตรเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าคุณทำ damage ได้มากสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อนัดนะครับ nerf แบบชัดเจนมาก พอเราเห็นภาพแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห ทุกคนลุกฮือ ลุกฮือมาทำอะไรนะเหรอเขาลุกฮือมาเติมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมโอสองได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะ Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์อาทิบัตร Grab Line Tinder เติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ติดตามเพจ Richman Shop ใน Facebook ไว้ได้เลย จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่างเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วว่า map ที่ Widow เก่งอ่ะมีผลอย่างเห็นได้ชัดแน่นอน Widow จะต้องเข้าไปเซตใกล้ขึ้น แปลว่าฝั่งตรงข้ามมีโอกาสที่จะเข้าถึงตัวคุณง่ายขึ้นแน่นอน แต่ถ้าเป็น map ที่ระยะไม่ได้ไกล เป็นระยะกลางหรือว่าระยะใกล้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย คนอาจจะไม่ได้หยิบ Widow กันบ่อยขนาดนั้นด้วยนะ ใน map พวกนี้นะครับ เช่น Havana Point สอง ระยะมันค่อนข้างจะเป็นระยะกลางมากกว่า หรือบางทีก็ใกล้เลยด้วยซ้ำศัตรูเข้าถึงตัวง่ายมาก ถ้าคุณเล่น Widow เนี่ย Havana Point สองคือเล่นยากนะ แต่ว่าถามว่ามีคนเล่นไหม มี มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเป็น map จำพวกนั้นเนี่ย คนอาจจะยิ่งไม่หยิบ Widow หนักเข้าไปใหญ่ คือด้วยความที่ map มันก็ไม่ยาวอยู่แล้ว แล้วระยะคุณก็เดิน nerf ด้วย โอ้โห แล้วคุณจะหยิบมาทำไม ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นฮันโซครับ เราเห็นเหมือนกันว่าฮันโซเขาบอกว่าจะ nerf ให้ไม่สามารถยิงตัวเลือด สองร้อยห้าสิบ ตายได้ใน หนึ่ง นัด ถูกไหม อาจจะลดเป็นเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อให้คูณ สอง แล้วเป็น สองร้อยสี่สิบ ก็คือเลือด สองร้อยห้าสิบ ไม่ตาย เพราะฉะนั้นฮันโซจะยัง one shot ตัวเลือด สองร้อย ได้ แม้จะระยะไกลแค่ไหน มันไม่เหมือน Widow แล้วตรงนี้ เพราะว่าคือเราอาจจะบอกได้ว่า เฮ้ยฮันโซพี่มันมันยิงยากกว่า Widow นะ เพราะว่า Widow มันเป็น hitscan ไง มันเล็งตรงไหนมันยิงโดนตรงนั้นนะ แต่ว่าถ้าฮันโซเนี่ยคือถ้ายิงอยู่ไกลอ่ะมันต้องยิงเผื่อนะเว้ย มันไม่ใช่ว่าคุณจะยิงตรงๆแล้วมันโดนนะไม่ใช่ แต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆแล้วคือกระสุนมันก็ไม่ได้วิ่งช้าขนาดนั้นนะนะ มันเป็น projectile จริง แต่ว่าความเร็วของกระสุนแล้วสมมุติว่าคุณเอา Widow มายืนยิงกับฮันโซในระยะไกลนะ สิ่งที่ฮันโซจะชอบทำคือเขาจะสแปมมุมที่ Widow จะโผล่มา เขาจะไม่ได้รอให้ Widow โผล่มาก่อนแล้วค่อยยิง นั่นหมายความว่า Widow เนี่ยจะหนึ่งหนึ่งฮันโซได้ยากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าคุณยิงเขาไม่ตายระยะไกล แต่ถ้าคุณโผล่ไปจังหวะที่เขาสแปมมาพอดีเนี่ย คุณตายห่า คุณเลือดไม่ถึง สองร้อย ด้วยซ้ำฮันโซเนี่ยจะกลายเป็นตัวที่มาทดแทน Widow หรือเปล่า ในระยะที่ไกลนะครับ ในระยะที่ไกล เพราะว่าความสามารถ one shot ยังอยู่ แล้วถ้าต้อง contest กับ Widow ที่ระยะไกลเนี่ยฮันโซก็ยังทำได้ดีด้วย นอกจากนั้นอ่ะเมื่อกี้พูดระยะไกล แล้วถ้าเป็นระยะกลางกับระยะใกล้ฮันโซเป็นไงฮันโซมีทั้งปีนกำแพงฮันโซมีกระโดด กระโดดอาจจะไม่ดีมาก แต่มันก็ช่วยจังหวะเล็กๆเนาะปีนกำแพงได้ แล้วมี skill Storm Arrow ถ้ายิ่งคุณเข้ามาอยู่ในระยะกลาง หรือว่าใกล้ฮันโซ Storm Arrow คือโดนคุณเต็มๆแน่นอน คือฮันโซมันดูเป็นตัวที่มี skill การโต้ตอบศัตรูอะที่เข้ามาในระยะมากกว่า Widow เว้ยมันยังไม่ได้หมดแค่ฮันโซ มันมีแอช มันมีโซเจนแอชเนี่ย เป็นตัวที่ระยะการยิงเขาอะค่อนข้างใกล้กับ Widow ใน patch ที่กำลังจะโดน nerf แล้ว ระยะยิงของแอชคือ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร Widow เนี่ย ระยะมันเริ่มลดตรงที่ สี่สิบ เมตร ถูกไหม สี่สิบถึงหกสิบ ถ้าเป็น Widow ไกลจากแอชไปอีกแค่ สิบ เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในด่านที่เป็นระยะกลาง แล้วคุณหยิบ Widow กับหยิบแอชคุณจะเลือกอะไร ถ้าเรามองก็คือเรามองก่อนว่า Widow ถ้าโดนศัตรูเข้าถึงตัวมี skill เอาตัวรอดอะไร มี Venom Mine ดักทางได้ มี skill Shift ก็คือ grappling hook ของ Widow เพื่อใช้สลิงหนีศัตรูใช่ไหม แต่ว่า cooldown นานนะ สิบสอง วิ ถ้าเรามาดูแอชแอชมี Close Gun cooldown สิบ วิอ่ะก็คือเร็วกว่า Widow นะ แล้วก็มี skill E เป็นไดนาไมต์ปั๊ม ulti ได้ทำ damage ได้มากขึ้น ถ้ามองในภาพรวมแล้วจริงๆสำหรับด่านที่เป็นระยะกลางนะ ผมแทบจะพูดได้เลยว่าการเล่นแอชมันง่ายกว่าการเล่น Widow เพราะว่าอย่างน้อยแอชเนี่ยมี skill ที่เอาตัวรอดได้ดีกว่า Widow อาจจะไม่ได้ดีกว่ามากนะ แต่ก็ดีกว่า ที่สำคัญคือ ulti ulti Widow คือ wallhack ถ้าคุณยังยิงไม่โดนคุณก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แต่ถ้าเป็น ulti ของแอชบ๊อบนี่คือส่งผลต่อเกมมากยิ่งเป็น ห้า วี ห้า ด้วย เพราะว่าบ๊อบนับเป็น หนึ่ง คน คุณ contest objective ได้ ยื้อ point ให้เพื่อนได้ ยิงศัตรูได้ด้วยทำให้ศัตรูต้องโดนโซนพื้นที่ด้วย เทียบความสามารถของตัวมัน แล้วก็ ulti ด้วย กลายเป็นว่าแอชอาจจะเหนือกว่า Widow แล้วด้วยซ้ำใน patch ใหม่นะครับ ส่วนโซเจนทำไมต้องพูดถึงโซเจนระยะการยิง railgun คลิกขวาเนี่ย หรือว่าไอการยิงที่เป็นการชาร์จแล้วมายิงนะครับ เป็นแบบ hitscan เนี่ย มันระยะยิงอยู่ที่ สี่สิบ ถึง หกสิบ เมตร เหมือน Widow เลย แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม คือโซเจนเนี่ย ถ้าคุณชาร์จเต็ม หนึ่งร้อย damage ยิงตัว หนึ่งร้อยสามสิบ damage ยิงหัวคูณ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ยิงตัวเลือด สองร้อย ไม่ตาย แต่ยิง Widow ตายแหละครับ แปลว่าสิ่งที่โซเจนอยากจะทำถ้าเจอ Widow คืออะไรรู้ไหม เก็บชาร์จ หนึ่งร้อย เห็น Widow ยืนตรงไหนปุ๊บ สไลด์หาแม่งยิงหัวแม่งเลย แปลว่าโซเจนเนี่ย มันมีโอกาสสูงมากที่จะมาทดแทน Widow ได้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าถ้าสมมติคุณหยิบ Widow มาแล้วเจอ Sojourn ฝั่งตรงข้าม สมมุติว่าฝีมือคุณเท่าๆกันด้วยนะ มันจะกลายเป็นว่าคุณโดนยิงคลิกขวาของ Sojourn เข้าหัว นัดเดียวตาย แล้วมันคือระยะที่คุณยืนด้วย เพราะมันคือระยะ สี่สิบถึงหกสิบ เมตร มันคือระยะเดียวกับของคุณเลยอะเออ แต่ว่าคุณโดนเขายิงนัดเดียวคุณบูบหัวหายอะแล้ว Sojourn เป็นตัวที่คล่องตัวกว่า Widow เยอะ มี skill ปกป้องตัวเองเยอะกว่าด้วย skill E ulti ก็ทำ damage ได้หนัก การยิงก็มีหลายรูปแบบอีก คือหมายความว่า Widow ยืนไกลๆอย่างเงี้ยกำลังหามุมยิงใช่ไหม Sojourn สามารถโผล่มาสแปมจากไกลๆเพื่อกวนตีน Widow ก็ได้ด้วย เขาไม่ได้ต้องเล่นแบบเก็บคลิกขวามาเพื่อยิงคุณอย่างเดียว เขาสามารถแค่โผล่โผล่โผล่แล้วก็สแปมให้คุณรำคาญก็ได้ แล้วอย่างงี้ใครจะหยิบ Widow หรอครับ <laughs> อันนี้ผมพูดเป็นข้อสังเกตนะ คือไม่ได้หมายความว่า Sojourn มันจะทดแทน Widow ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะยิ่งทำให้ Widow สู้กับ Sojourn ได้ยากขึ้น เพราะว่าระยะของ Widow มันคือระยะเดียวกับ Sojourn เลย สองตัวนี้มีโอกาสสูงมากที่จะกลับมาแทน Widow ถ้าเราดูก่อนหน้านี้ที่เป็นตาราง Popular Tier List ว่า top ห้าร้อย หยิบ ดี พี เอส ตัวไหนกันเยอะที่สุด top สามตัวคือ Tracer Widow แล้วก็ Hanzo แต่ว่าถ้า patch นี้เข้ามานะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือผมว่า Widow เนี่ยจะร่วงจาก top tier ทันทีเลย ทีนี้เรามาต่อที่เรื่องการ nerf one shot ภายใน Overwatch ครับ ตอนนี้ที่เขาบอกว่าเขาจะ nerf ระยะ Widow ทำให้ยิงไกลๆแล้ว Widow one shot ไม่ได้ถูกไหม มันไม่ใช่แค่ Widow คนเดียวที่เคยโดน มันมีคนอื่นโดนมาก่อนแล้ว คนที่เคยโดนมาเรานึกย้อนไปง่ายๆครับ Sojourn เขา nerf ให้จากเมื่อก่อน railgun ยิงแรงมากถูกปะคือยิงโดนหัวเลือดสองร้อยตายแน่นอน โดยที่คุณไม่ต้องมี Mercy Pocket ด้วยซ้ำ แล้วที่สำคัญคือเมื่อก่อน Sojourn ระยะ railgun ไกลมาก ไกลแบบ เจ็ดสิบ เมตรอะครับ คือเท่า Widow เลยพูดง่ายๆก่อนมันโดน nerf นะ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ย Sojourn ก็เลยโดน nerf ไป แล้วเราเห็นได้เลยว่าโอเค ความนิยมมันก็ลดลงจริง แต่ว่าถามว่ามัน healthy กับเกมมากขึ้นไหม เพราะว่าทีมงานเนี่ยเคยพูดไปแล้วว่าเขาไม่อยากให้ hero shooter ของเขา มีความสามารถ one shot เยอะเกินไป เพราะมันทำให้คนที่เล่นเจอคนที่มีความสามารถเหล่านี้มันไม่สนุก คุณโผล่หน้ามาแป๊บเดียวโดนยิงปุบตายเลย มันเหมือนสมมุติว่าคุณเล่น Valo อ่ะ มันคือคุณ peek ออกมาปุ๊บนัดเดียวตาย one tap ตายเลย เขาไม่อยากให้เกิดภาพนั้นกับ Overwatch Ashe อันนี้อาจจะย้อนความไปไกลกว่า Sojourn แต่ว่าผมพูดให้ฟังง่ายๆก็คือ Ashe เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะสามารถเอา Mercy มา boost damage แล้วยิงหัวนัดเดียวตายได้เลย คล้ายๆ Sojourn เลย แต่ว่า Sojourn เนี่ยมันยังต้องเก็บชาร์จ แล้วก็ต้องคลิกขวาถูกไหม แต่ถ้าเป็น Ashe คุณไม่ต้องเก็บชาร์จนะ คุณแค่ยืนแล้วยิงศัตรู ถ้าคุณยิงโดนหัว แล้วมี Mercy Pocket ตายทันที อันนี้คือสภาพ nerf มาแล้ว ผมจะลองคิดเลขให้ดูว่ามัน nerf มาเป็นยังไง Ashe ยิงโดนหัวที่ระยะเต็มๆนะคือ เจ็ดสิบห้า หน่วย ยิงโดนหัวคูณสองใช่ไหมครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วถ้ามี Mercy Damage Boost เนี่ย มันจะคูณ หนึ่งจุดสาม ก็คือเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อันนี้คือสิ่งที่ dev อะพยายามทำเว้ย เออ พยายามลดการ one shot ภายในเกมลง เห็นเลยว่า Mercy Damage Boost Damage หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นั่นหมายความว่าแอดจะต้องยิงอย่างน้อย สอง นัด คุณยิงให้โดนหัวเม็ดหนึ่ง แล้วก็ยิงตัวอีกเม็ดหนึ่งก็ได้ มันไม่ต้องกดคลิกขวาก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยคุณต้องยิง สอง นัด คุณไม่สามารถยิงนัดเดียวได้แล้ว ต่อมาครับ เรามาพูดถึงตัวที่เพิ่งโดนไปสักซีซั่นที่แล้วเองใช่ไหม ก็คือ Roadhog Roadhog เป็นตัวที่มันมีปัญหากับ hook มาเยอะ มีทั้งปัญหา hook หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือคุณอยู่หลัง payload คุณอยู่หลัง object hook ก็สามารถอ้อมไปโดนตัวคุณได้ แล้วก็ดึงคุณกลับมาหาได้ คือมันมีสารพัดเวทมนต์ทั้งหลายแหละ ที่ทำให้ Hog มันสามารถ hook คุณได้ แม้ว่าคุณจะหลบอยู่หลังกำบังแล้วก็ตาม ปัญหานั้นถูกแก้ไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยเป็น Hog ต้องมองเห็นศัตรูถึงจะ hook ได้ แต่ปัญหาก็คือถ้าศัตรู peek ปุ๊บ แล้วคุณ hook จังหวะนั้นพอดี มันก็คือคุณการันตีเลยว่าคุณฆ่าเขาได้แน่นอน เพราะว่ามัน one shot ถูกไหม มัน hook มาในระยะที่ใกล้มาก แล้วระยะปืนของ Hog ยิงตายได้พอดีในนัดเดียว เขาก็เลย nerf ให้ hook เนี่ย hook เข้ามาแล้วอยู่ไกลขึ้น แปลว่า Roadhog เวลาที่ hook เข้ามา คุณจะต้องพยายามเดินเข้าไปใกล้ขึ้น แล้วค่อยยิง ไม่ใช่ว่า hook มาปุ๊บยิงได้เลย โอกาส one shot ของ Hog ก็เลยน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ ภาพรวมของ Hog ซีซั่นที่สี่นะ เออ ยังไม่จบเนี่ย แต่ว่าเราเห็นมาทั้งซีซั่นแล้วว่า Hog โดนหยิบน้อยมากสำหรับผู้เล่นที่เล่น Hog หรือว่า main Hog มาเนี่ย ผมว่าก็คงรู้สึกแย่ มันก็ความรู้สึกเดียวกับ Widow ที่กำลังจะโดน nerf ใน patch หน้านี่แหละครับ คนที่เล่นเขามาตลอดเป็น main มา มันก็จะรู้สึกแบบทำไมต้องมาปรับตัวกูด้วยวะเนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็เห็นใจนะ ต่อมา Widow Hanzo ยัง one shot ได้อยู่ เขาก็เลยมาพยายามหาทางปรับอะไร ผมว่าเขายังไม่รู้นะว่าควรจะปรับไปรูปแบบไหนดี แต่เขาก็ลองดู ถามว่าถ้า patch หน้านะ Widow โดน nerf ขนาดนี้ แต่ฮันโซไม่ได้โดน nerf ขนาดนี้ กลายเป็นว่าฮันโซจะกลับมานิยมมากกว่า Widow หรือเปล่า อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก Widow โดน nerf one shot แบบค่อนข้างหนักหน่วง แล้วแบบเนี้ยฮันโซเนี่ยควรจะโดน nerf ในระดับเดียวกับ Widow ด้วยไหม สิ่งต่อมาที่ผมอยากพูดถึงก็คือเราต้องมาลองเทียบบริบทของ Overwatch กับ Overwatch สอง ครับ จริงๆแล้วเมื่อก่อนสมัย Overwatch เนี่ยมันเป็นเกม หก วี หก แล้วมันมีแท้งอยู่ สอง ตัว มันทำให้การ one shot ศัตรูได้อย่าง Widow อย่าง Hanzo อย่างเงี้ยอาจจะดูไม่มีผลกับเกมมากเท่ากับปัจจุบัน ห้า วี ห้า เวลาเราเทียบอะ หก วี หก ถ้าโดนตัดไปหนึ่งคนก็เหลือ หก วี ห้า มันยังไม่เป็นสัดส่วนที่มากเท่ากับการที่เราพูดว่า ห้า วี ห้า โดนตัดเหลือ ห้า วี สี่ พอจำนวนคนมากสุดในทีมมันน้อยลงปุ๊บ โดนตัดหนึ่งคนเนี่ยมันคือส่งผลต่อเกมมาก ส่งผลต่อเกมมากกว่า หก วี หก แน่นอน เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Developer เนี่ยหันมาสนใจเรื่อง One Shot อย่างจริงจังมากขึ้นใน Overwatch สอง ถ้าเราไปดูบริบท Overwatch หนึ่งอ่ะ การที่จะมีตัว Widow Hanzo สามารถ one shot ศัตรูได้ก็จริงแต่มันมีสองแท้งอ่ะหมายความว่าโอกาสที่ Widow กับฮันโซจะมีพื้นที่เล่นมากขนาด ห้า วี ห้า ซึ่งเหลือแค่แท้งเดียวมันน้อยลงถูกไหมคือคุณมีทั้ง off tank มีทั้ง main tank คุณสามารถแบ่งหน้าที่กันเลยก็ได้ด้วยซ้ำหรือคุณจะเลือกเอาทั้ง off tank ทั้ง main tank มายัด Widow มายัดฮันโซเลยก็ยังได้ แต่โอเวอร์สองเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหลือแท้งเดียวแปลว่าพื้นที่ภายใน map ซึ่งแผนที่ต่างๆของเกมมันมีการปรับขนาดไหมก็ไม่มีหมายความว่าพื้นที่ภายในเกมมันยังเท่าเดิมแต่ตัวละครหรือผู้เล่นเนี่ยมันน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้ว Widow กับฮันโซในรูปแบบ ห้า วี ห้า มันจะมีพื้นที่เล่นมากกว่าในรูปแบบ หก วี หก พอฮันโซหรือ Widow มีพื้นที่เล่นมากขึ้นแปลว่าตัวละครเหล่านี้มันก็มีโอกาสที่เขาจะไปยิงใครตายได้มากขึ้นเช่นกันใน Overwatch หนึ่งมันอาจจะดูแบบไม่ได้มีผลต่อเกมขนาดนั้นแต่ว่าพอเป็น Overwatch สองปุ๊บโอ้โหมันเห็นชัดว่ะอันนี้ต้องพูดถึง skill play ด้วยคือผมไม่ได้บอกว่าถ้าคุณเล่นกากแล้วคุณก็ยังทำแบบนี้ได้ต้องเป็นคนที่เก่งด้วยเพียงแต่ว่าคุณลองนึกสภาพแบบนี้แล้วกันในระดับที่ rank ไม่สูงเนี่ยสมมุติว่าเราเดินออกจาก cover นะแล้วเราจะไป cover ถัดไปที่กำบังถัดไปหรือว่าเดินเพื่อตามเพื่อนเวลาเพื่อนกำลังดันไปข้างหน้าถูกไหมมันกลายเป็นว่าถ้าเป็นคนที่ rank ไม่สูงมากเขาจะยิงไม่ค่อยโดนหมายความว่าคุณเดินออกมาคุณก็อาจจะโดนหรืออาจจะไม่โดนคือไม่ค่อยเสี่ยงคุณก็วัดเอาว่าแบบเฮ้ยกูใช้ step การเดินอะอย่างนี้มึงยิงไม่โดนหรอกแต่ถ้าเป็น rank สูงๆเมื่อไหร่ความร้ายแรงของการที่คุณเดินออกจากกำบังมันจะสูงขึ้นมากๆเพราะว่าใน rank สูงๆคนที่เขายิงแม่นๆมันเยอะขึ้นกลายเป็นว่าคุณออกจากกำบังแป๊บเดียวเดินตามเพื่อนแป๊บเดียวแบบไม่ทันรู้เลยนะว่า Widow โผล่มาแล้วอย่างเงี้ยคุณหัวแตกคนก็จะพูดกันว่าเฮ้ยมันก็เป็น skill play ไหมเพราะว่าคนที่ไม่เก่งมันก็ยิงไม่ได้แต่คนที่เก่งมันก็ยิงได้แต่ว่าถ้าเรามองในอีกมุมเนี่ยคือเรามองถึงการที่ศัตรูแค่จะเดินเพื่อไปยัง cover ถัดไปอย่างเงี้ยหรือเดินเพื่อไป point หรือเดินเพื่อตามเพื่อนเฉยๆมันก็ตายฟรีเลยมันถึงจุดนั้นเลยนะที่แบบว่าคุณเดินไปไหนไม่ได้ถ้าคุณเคยเจอ Widow ที่แบบเก่งๆแล้วทีมคุณทำอะไรไม่ได้เลยคุณไม่มีสิทธิ์เล่นเกมนี้เออคุณไม่ได้เล่น Overwatch อยู่เพราะว่าคุณเดินออกไปคุณก็โดน Widow สอยทีมคุณโดน Widow สอยยับซึ่งพูดกันตรงๆอ่ะคนที่โดนอ่ะมันไม่สนุกอ่ะโซนพื้นที่ได้มากกว่าแทงอีกใช่การที่เรามีแทงเราแม่งกลายเป็นว่าโอ้โหแทงกูก็ไร้ประโยชน์อ่ะ contest Widow ไม่ได้ด้วยซ้ำหรือว่าสมมุติว่าแทงเราพยายามจะไป contest Widow เขาเขาก็มีแทงของเขามา contest tank เราได้นั่นกลายเป็นว่า Widow และ ดี พี เอส ของฝั่งตรงข้ามต้องมาวัดกับ ดี พี เอส ของฝั่งเราอันนี้ก็เลยกลายเป็น skill issue แล้วถ้าพูดนะสุดท้ายก็คือวัดกันแค่ ดี พี เอส อะถ้า ดี พี เอส กูกากกว่ามึงก็จบก็ก็แพ้แต่ถ้า ดี พี เอส กูเก่งกว่ามึงอ้าวก็จบเหมือนกันก็กูชนะนึกถึง Circuit Royal ทั้งสองฝั่งเล่น comp double sniper เหมือนกันแต่ว่า ดี พี เอส ของฝั่งคุณ ยิงสู้ ดี พี เอส ของฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลย มันจะเป็นภาพแบบนี้เลยครับ คือคุณจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ คุณจะเดินก็ก็เดินไม่ได้ สักพัก ดี พี เอส เราตาย สักพัก support ตาย เราแทงก็ค่อยๆตายตาม มันอาจจะมีคนส่วนหนึ่งที่พอฟังแบบนี้นะ แล้วกำลังจะบอกว่าการที่ Widow เนี่ยใช้ skill play แล้วถ้า skill play สูงพอมันสามารถ dominate ได้ อันนี้มันไม่ดีกับเกมใช่ไหม แล้วถ้างั้นมึงไปไล่ nerf ให้หมดทุกตัวเลยไหมที่มันต้องใช้ skill play อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะสื่อนะ เราต้องมามองที่ตัวอื่นอ่ะ การที่คุณ nerf one shot มันไม่ได้หมายความว่า Widow จะฆ่าใครไม่ตาย แต่มันแค่ฆ่าไม่ตายในนัดเดียว ลองพูดอีกแง่หนึ่งนะ สมมุติว่าเราเล่นบริบทกด rank กดกับเพื่อน สองคนแล้วกัน เพื่อนเราเป็น ดี พี เอส อีกคนหนึ่งแล้วเราก็เล่น Widow นะ เราหยิบมาเล่นแล้วเรายิงคนหนึ่งเจ็บมาก เลือดเหลือ ห้าสิบ เพราะว่าเป็นระยะ หกสิบ เมตรอ่ะสมมุตินะ damage มากสุดคือ ร้อยห้าสิบ คุณยิงไปมันเหลือเลือด ห้าสิบ คุณก็ call กับเพื่อน ดี พี เอส ของคุณว่าไอ้นั่น low คือถ้าเรามีการสื่อสารกันสักเล็กน้อยอะ damage มันจะไม่หายไปแน่นอน การที่คุณจะให้เพื่อนของคุณมาเติม damage ห้าสิบ หน่วย หรือถ้าระยะมันใกล้กว่า หกสิบ เมตรเข้ามานะ มันก็อาจจะขาดไปแค่แบบ ห้า หน่วย สิบ หน่วย อย่างเงี้ย มันไม่น่าจะใช่เรื่องยาก อันนี้พูดในแง่ที่ว่าจริงๆ แล้วมันก็ยังต้องใช้ skill play นะ หมายความว่าคุณต้องยิงให้โดนด้วย แล้วคุณก็ต้องใช้ skill การสื่อสารด้วย ไม่ใช่แค่ skill play อย่างเดียว คุณต้องใช้การเล่นร่วมกันเป็นทีมด้วย หมายความว่าคุณต้อง เอ้ยเพื่อนไอคนนี้ low มาก กูยิงหัวแม่งไปนัดหนึ่งแม่งเหลือแบบ สิบ หรือ ยี่สิบ อะไรเงี้ยซากละเออ ให้เพื่อนปิด damage ให้ หรือถ้าศัตรูหลบเข้ามุมไม่ทัน คุณก็ยิงซ้ำได้ เพียงแต่มันจะใช้ทรัพยากรของตัวคุณมากขึ้น แต่มันคงไม่ถึงขนาดที่ว่า Overwatch จะกลายเป็นเกมที่ไม่ต้องใช้ skill play แล้ว อย่างนั้นมันก็คงไม่ใช่ เออ เพราะว่ายังไงคุณก็ยังต้องยิงให้โดนนะครับ มันไม่ใช่ว่าคุณ nerf one shot ไปแล้ว Widow จะยิงใครไม่ตาย ไม่ใช่นะ มาถึงเรื่องต่อมาก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ปัญหาตอนนี้คือ Widow ไม่มีการ buff ใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการ buff ทดแทนใด ๆ ทั้งสิ้น ทีนี้ถามว่าถ้าจะ buff buff อะไรทดแทนได้ ในเมื่อคุณ nerf ระยะการยิง Widow นั่นหมายความว่า Widow จะต้องยืนระยะใกล้ขึ้น แล้วก็เสี่ยงตายมากขึ้น คุณ buff เลือดเขากลับมาไหม ที่คุณ nerf ไป ร้อยเจ็ดสิบห้า จาก สองร้อย อ่ะ คุณ buff ให้กลับมาเป็น สองร้อย ก่อนไหม สมมุติว่าไม่อยาก buff เลือด คุณไป buff grappling hook ก็ได้ไหม เช่นลด cooldown grappling hook ตอนนี้ สิบสอง วิ ถ้าคุณต้องเข้าไปในระยะใกล้ขึ้นเพื่อยิง แต่ grappling hook skill เอาตัวรอดเนี่ย แม่ง cooldown เท่าเดิม กับตอนที่คุณระยะโคตรไกลอ่ะ แล้วคุณจะเอาอะไรไปรอด คือมันง่ายๆแค่นี้เลยหมายความว่าถ้าคุณจะเอาอะไรออกไปจากตัวละครนั้น คุณก็ต้องเอาอะไรเข้ามาทดแทนให้ตัวละครนั้นด้วย ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาออกอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติอยาก buff grappling hook buff ไงได้ buff ให้มัน cooldown น้อยลงสิ ให้มันใช้ได้บ่อยขึ้นหน่อย เพื่อ Widow จะได้เป็นตัวที่ reposition เข้าออกได้ง่ายขึ้น เพราะว่ายังไงเขาก็ต้องยืนใกล้ขึ้นอยู่แล้วถูกไหมครับ จากระยะที่ปรับมาใหม่ มันจะได้มีอะไรทดแทน ส่วน Venom Mine อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ต้องปรับอะไรขนาดนั้น เพราะถ้าเรานึกถึง Venom Mine เนี่ยประโยชน์สูงสุดนะของ Venom Mine คือการที่คุณใช้ ดักทางตัวที่จะมาล้วงคุณ เพื่อที่ถ้าศัตรูออกมา เขาต้องโดน Venom Mine หรืออย่างน้อยเขาก็ต้องพัง Venom Mine คุณก็จะรู้ข้อมูลว่า อ่ะ มีคนมาฮันแน่จ้าเอ๋ตัวเอง
ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ก็คือ Venom Mine เนี่ยจากที่เราเห็นตอนเนี้ยมันค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้ว เพราะว่าจุดประสงค์การใช้งานของมันอะเข้ากับลักษณะการทำงานของมันอยู่แล้ว สมมติว่าศัตรูต้องเข้ามาโดนใช่ไหม เขาโดน damage over time ถามว่าแรงมากไหมก็ไม่ได้แรงมาก แต่ก็เป็น damage อะถูกไหมมันก็มีมีประโยชน์เหมือนกันทำให้ศัตรูเจ็บได้ ที่สำคัญคือมันเปิดเผยศัตรูที่โดนด้วย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองอ่านคอมเมนต์แล้วก็เริ่มจากการอ่านแชทผมก่อนเลยกัน ว่าคิดเห็นยังไงกันบ้าง buff เอช พี สองร้อย ยิงปกติแรงขึ้น ลด cooldown ยิงสลิงเล็กน้อยให้หนีได้บ่อยขึ้นคำว่ายิงปกติแรงขึ้น อันนี้หมายถึงการยิงแบบ เอส เอ็ม จี ใช่ไหม ถ้าเป็นในรูปแบบที่คุณเบนลิมบอกมาก็คือ เอาตัวรอดได้มากขึ้นจากการที่คุณมีเลือดมากขึ้นอ่ะโอกาสตายน้อยลงนะ คุณมี cooldown สลิงน้อยลงนะ แล้วก็ยิงเวลาศัตรูเข้ามาระยะใกล้เนี่ย คุณอาจจะไม่ซูมแล้ว คุณใช้การยิง เอส เอ็ม จี เพื่อไล่เขา อย่างน้อยก็มี damage ไล่เขาได้ ถูกไหมโอกาสรอดสูงขึ้น เป็นอะไรที่ค่อนข้าง basic เราก็น่าจะทำได้เลย แต่ว่าเขาเลือกไม่ทำ ไม่มี fall off damage ถ้ายิงตัว ก็เป็นความคิดที่น่าสนใจครับ เพราะว่าการยิงตัวยังไงก็ one shot ไม่ได้อยู่แล้ว กับดัก slow ด้วยจะดีมากโหแต่ว่าถ้า Venom Mine มันทำ damage ด้วย slow ด้วย แล้วก็ wallhack ศัตรูคนนั้นด้วยเนี่ย มันอาจจะส่งผลเยอะไปหน่อยนะผมว่า เพิ่ม damage Venom Mine เพื่อการล้วงได้ดีขึ้นไหมครับ อันนี้ก็น่าสนใจ คือถ้าพูดถึง damage Venom Mine เนี่ย ผมว่า damage Venom Mine ค่อนข้างโอเคนะ ไม่ได้แย่เลย damage เจ็ดสิบห้า แต่ปัญหาของ Venom Mine คือมันใช้เวลาในการทำ damage นาน คนที่โดน Venom Mine ปุ๊บเขาก็จะรู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย เดี๋ยวเลือดกูลดเยอะ กูไปเก็บยา หรือว่ากูถอยก่อน อะไรเงี้ย ถูกปะเขาก็จะไม่อยู่เต็มๆ จนโดน damage ครบ เจ็ดสิบห้า หน่วยหรอก ส่วนใหญ่นะ ถ้าถามผม ผมเลยโอนเอียงไปทางที่แบบ งั้นให้ Venom Mine อ่ะส่งผลเร็วขึ้นไหม จากตอนเนี้ยเจ็ดสิบห้า ภายใน ห้า วิใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็นภายใน สาม วิไหม แปลว่าเขาจะโดน damage ต่อวิเนี่ยแรงขึ้น แต่ว่า damage ภาพรวมยังเท่าเดิมนะ เพราะว่า เจ็ดสิบห้า ผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคแล้ว นึกสภาพเกนจิอ้อมมาหา แล้วโดน Venom Mine เกนจิเลือดหายไปเลยเกือบครึ่งอะครับ Widow หันมายิงตัวเฉยเกนจิแม่งก็เกือบตายแล้วแบบซากแล้วอะถ้าพูดถึง damage ภาพรวมของ Venom Mine นะ ค่อนข้างโอเค แต่อาจจะทำให้ damage มันส่งผลได้เร็วขึ้น อืมเนื้อหาในคลิปนี้ก็จบไว้ประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ม้าที่ว่าเร็วก็ยังช้ากว่าลา เพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย